สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเรื่องน่ายินดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณในเร็วๆนี้นะคะ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกัน ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติ ฟังเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก หรืออาจจะนำข้อคิดดีๆไปปรับใช้กับตัวคุณก็ได้ ดวงดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ สำหรับใบแรกนะคะ จะเป็นไพ่เก้าถ้วย เป็นช่วงที่ชาวราศีเมษจะมีความสบายอกสบายใจนะคะ มีความพึงพอใจ ในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ หรืออาจจะมีความสุขกับการทำงาน กับการที่อยู่กับคนรัก อยู่กับครอบครัวก็ได้นะคะ อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาต่างๆ มันกำลังคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น เหมือนคุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณอยากเป็นนะคะ ปรารถนาอยากใช้ชีวิตอย่างไรก็จะได้เป็นอย่างนั้น อาจจะมีข่าวดีเข้ามาที่ทำให้คุณใจฟูก็ได้นะคะ ก็เป็นความรู้สึกที่อาจจะโล่งใจ มีความพึงพอใจนะในสิ่งที่เป็นอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่คุณอยู่ก็ได้นะคะ มีไพ่ Lover นะก็โดดเด่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ โดยเฉพาะหนุ่มสาวนะคะ หรืออาจจะเป็นกลุ่ม แอล จี บี ที คิว ก็ได้นะที่จะได้เจอคนที่ถูกใจ อาจจะมีพ่อสื่อแม่สื่อก็ได้นะที่ชักนำให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ก็เป็นข่าวดีของคนโสดนะคะนะที่จะมีคนเข้ามาในชีวิตเข้ามาเติมเต็มทำให้คุณมีความสุข มีความหวังกับการใช้ชีวิตนะบางทีไพ่เก้าถ้วยก็อาจจะสืบเนื่องมาจากการที่คุณได้รับพลังบวก ได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ คนโสดนะก็จะมีเรื่องของความรักเกิดขึ้นแบบปุบปับไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็ได้นะคะ หรือเราไปถูกใจใครชอบใคร เขาคนนั้นก็เหมือนจะเปิดใจ รับเราเข้าไปอยู่ในหัวใจก็ได้นะคะ เหมือนแบบเคมีตรงกัน มีความพึงพอใจนะซึ่งกันและกัน ก็มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์ที่ดีมากๆนะคะ ไพ่ใบไพ่ใบต่อไปนะคะ อัศวินเหรียญก็จะมีโชคลาภที่มาจากการเดินทาง ใครนะมีแผนเดินทางช่วงนี้ เตรียมรับทรัพย์ รับโชคกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นการเดินทางที่เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับการติดต่อธุรกิจ การค้าการขายนะก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีมากๆนะคะ ยิ่งเดินทางนะ ยิ่งเฮง ยิ่งปัง หรือบางท่านอาจจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ ก็เหมือนไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆ ทำให้คุณได้รู้จักผู้คนมากขึ้น อยู่ในสังคมที่หลากหลาย ก็อาจจะนำมาซึ่ง connection ที่ดีต่อกัน ลู่ทางในการทำมาหากินมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะหมายถึงการที่คุณมีการโยกย้ายที่ทำงานก็ได้นะ เหมือนเราอาจจะทำตรงนี้แล้วถูกส่งตัวไปประจำยังสาขาต่างๆนะ ไปประจำต่างจังหวัด ก็อาจจะตอบโจทย์ในเรื่องของตำแหน่งงานที่สูงขึ้นก็ได้ รวมถึงคุณอาจจะมีบทบาทหน้าที่นะที่ดูยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนคุณกำลังเติบโตนะไปอีกหนึ่งขั้นนะคะ ก็จะมีโชคลาภนะจากการเดินทาง รวมถึงโชคลาภจากยานพาหนะนะจากรถที่คุณใช้อยู่ก็ได้นะคะ เป็นการขับเคลื่อนนะไปสู่การหาเงินแล้วก็โอกาสที่ดีมากขึ้นนะคะ Wheel of Fortune เป็นจังหวะชีวิตที่ดีอ่ะที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้ว จังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของการลงมือทำนะคะ หากคุณมีไอเดีย มีการวางแผนจะทำสิ่งใดก็ขอให้ลงมือทำนะถ้าเราคิดมาดีแล้ว วางแผนมาดีแล้วลุยเลยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ความสำเร็จที่มันมาจากความเพียรพยายาม ความมุ่งมั่นตั้งใจ อย่าเพียงแต่คิด อย่าเพียงแต่ฝันนะจงสรรสร้างสิ่งนั้นด้วยการลงมือทำจะทำให้คุณนะคะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังโดดเด่นในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ มีเกณฑ์ที่จะได้ที่อยู่อาศัยเป็นของตัวคุณเอง ใครที่กำลังทำธุรกรรมเกี่ยวกับการซื้อบ้าน คอนโดที่ดินต่างๆนะคะนะก็ผ่านฉลุยเอกสารสัญญานะก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือมีเรื่องของการได้รับมรดกตกทอดนะการสืบทอดกิจการของครอบครัวได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่จากบรรพบุรุษที่อาจจะมีแบบส่งมอบจากรุ่นสู่รุ่นก็ได้นะคะนะก็โดดเด่นมากๆ รวมถึงใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเดินทางนะทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ อาจจะเป็นนายหน้านะคะขายบ้านที่ดินคอนโด หรือเป็นธุรกิจเกี่ยวกับก่อสร้างนะธุรกิจเกี่ยวกับรับออกแบบตกแต่งภายในขายเฟอร์นิเจอร์นะขายพวกอุปกรณ์ตกแต่งบ้านเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆนะคะ เป็นจังหวะนะทำเงินของคุณเลยอ่าหนึ่งเหรียญนะคะ จะได้รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งโอกาสนั้นมันจะทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะคะ เมื่อมีโอกาสที่ดีถูกหยิบยื่นเข้ามา ก็อย่าได้ปฏิเสธโดยเด็ดขาดนะรีบคว้ามับเอาไว้เลยนะคะนะแม้ว่าจะเป็นโอกาสเล็กๆ แต่ก็อาจนำพาคุณไปสู่โอกาสที่ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นนะก็ขอให้ทำให้เต็มที่สุดความสามารถจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของการทำงานนะผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสที่ดีทำให้คุณได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่ทุกคนจะทึ่งนะในศักยภาพของตัวคุณนะคะแล้วก็คุณจะเป็นที่ยอมรับมีชื่อเสียงนะมีโอกาสที่จะได้รับความไว้วางใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สี่เหรียญนะก็เป็นไพ่การเงินที่ดีอีกหนึ่งใบนะคะเนี่ยนอนบนกองเงินกองทองกันเลยนะเป็นราศีที่จะมีความมั่งคั่งร่ำรวยอู้ฟู่มากขึ้นนะคะนะหาเงินได้เก่งก็ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณ แต่ไพ่ก็มีแอบเตือนนะคะว่าอ่ะโอเคแหละว่าเราหาเงินได้เก่งก็จริง แต่เราก็ต้องใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดด้วยนะวางแผนการเงินให้ดีนะเหมือนดังไพ่สี่เหรียญนะเราก็ต้องกอดเงินเอาไว้ให้แน่นๆ จะจ่ายเงินไปกับค่าใช้จ่ายอะไรเนี่ยอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะคะจำเป็นไหมมันเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือเปล่า หรือจะลงทุนกับสิ่งใดก็ขอให้คิดให้ดีดูด้วยว่ามัน มีประสบ ไหมมันดูยิ่งใหญ่ที่แบบใช้เงินลงทุนสูงเกินไปหรือเปล่า เกินกำลังของเรามานะคะ ก็ต้องคิดวิเคราะห์ให้ดี วางแผนดีนี่ก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ ก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือน Hierophant นะคะ ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คุณนับถือ คอยปกป้อง คุ้มครองดูแลนะทำให้คุณมีความเจริญก้าวหน้า เจอปัญหาอะไรนะก็สามารถที่จะหลุดพ้นไปได้ เอาตัวรอดได้ดีนะคะนะเหมือนชีวิตมันจะแย่มันก็ไม่ได้แย่ มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณสามารถก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆไปได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยปัดเป่านะสิ่งไม่ดีให้ออกไป การคนไม่ดีออกไปจากชีวิตนะทำให้มีดวงแคล้วคลาดปลอดภัย ศัตรูหมู่มารทั้งหลายก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้ เหมือนว่ายิ่งเราทำดี มันยิ่งเสริมบุญบารมี ชีวิตมีแต่ความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นนะคะ ก็ขอให้คุณกระทำแต่ความดีไว้นะการทำดีมันอาจจะทำยากหรือเห็นผลช้า แต่เชื่อเถอะว่าทำดีย่อมได้ดี และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอเจอเรื่องแย่ๆ มีความยากลำบากเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้แล้วก็หลุดพ้นนะจากความยากลำบากนั้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เมจิเชียนนะก็จะโดดเด่นในเรื่องของ การใช้ความรู้ความสามารถนะคะก็โดดเด่นในเรื่องของการสื่อสาร การพูดมีวาจาศักดิ์สิทธิ์นะพูดอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น เรายิ่งเราคิดดีทำดีมันก็ยิ่งเสริมทำให้วาจาเรายิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไปอีกนะคะ รวมถึงจะช่วยทำให้การที่เราทำสิ่งต่างๆเนี่ยมันก็ราบรื่นมากยิ่งขึ้น แต่ก็ขอให้พูดในสิ่งที่ถูกที่ควรที่มันจะส่งผลดีถ้าพูดในเรื่องของการทำมาหากินนะก็จะ ทำให้มียอดขายเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ โดยเฉพาะใครที่ใช้คำพูดในการทำงาน อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ค้านะเป็นพิธีกรเป็นเกี่ยวกับการใช้การสื่อสารการเจรจา อาจจะเป็นนายหน้าก็ได้นะคะนะที่สามารถที่จะพูดจาโน้มน้าวนะใจคนได้เก่งนะให้ซื้อสินค้าของเรา แต่ถ้าเราพูดในสิ่งที่มันไม่ดีมันก็อาจจะส่งผลเสียนะกับดวงชะตาของคุณได้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นะอยากจะสื่อเตือนนะคะ ควีนถือถ้วยนะก็เป็นราศีที่มีเสน่ห์นะคะในช่วงนี้ทำอะไรก็ดูดีดูน่าสนใจนะดูมีออร่าเจิดจรัสมากๆในช่วงนี้ เวลาที่เรามีเสน่ห์มีแต่คนสนใจเนี่ยทำให้การทำบางอย่างเนี่ยมันก็ดูจะราบรื่นแถมยังได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆนะคะหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการไปเสริมสวยเสริมหล่อมากขึ้นเพื่อ support ในเรื่องของการทำงานยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องพบปะผู้คนนะคะก็ต้องมีรูปลักษณ์ภายนอกนะที่ดูดีนอกจากเราจะมั่นใจแล้ว คนที่พบเจอเนี่ยก็จะเชื่อมั่นในตัวของเราด้วยนะทำให้เหมือนสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเรานะคะแต่ว่าจะไปทำสวยทำหล่อทำศัลยกรรมที่ไหนเนี่ยก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะก็อย่าเห็นว่าราคาถูกนะคะนะราคาถูกแต่ว่ามันอาจจะทำออกมาไม่ดีก็ได้นะก็ศึกษาหาข้อมูลให้ดีอ่ะแล้วก็อาจจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการใช้ความรู้ความสามารถทำมาหากินเก่งนะคะหาเงินเก่งนะก็จะดึงดูดนะให้มีคนเข้าหาค่อนข้างเยอะแต่ว่าการที่มีคนเนี่ยเข้าหาเรามากมาย มันก็อาจจะ ต้องสแกนคนให้ดีๆด้วยนะคะบางทีอาจจะมีคนดีคนไม่ดีปะปนเข้ามานะซึ่งเราก็ต้องอย่าเชื่อใจใครง่ายเกินไปนะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่สตาร์นะคะเป็นไพ่ของความสุขความสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนานะสิ่งที่คุณ หวังไว้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริง มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ ขอให้คุณจงมีความหวังในทุกๆเรื่อง แม้ว่าบางเรื่องมันอาจจะดูริบหรี่เป็นไปไม่ได้ แต่บนโลกใบนี้นะย่อมเป็นไปได้เสมอนะคะ ขอให้คุณมีความขยันหมั่นเพียรนะคิดดีทำดี มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ก็จะยิ่งทำให้คุณประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ก็จะเป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆ ไม่ว่าจะเป็นความสุขนะที่จะเกิดขึ้น บางทีเราอาจจะมีความสุขกับสิ่งเล็กๆก็ได้นะคะนะมีความสุขในทุกวัน แม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ดูใหญ่โต แต่มันก็สร้างความอิ่มเอมใจทำให้คุณมีพลังบวก มีพลังใจที่ดีในการทำงานหรือในการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยเวลาที่คุณเจอปัญหาอะไร ก็สามารถที่จะยิ้มรับกับทุกปัญหาที่เกิดขึ้น รวมถึงทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะในการที่จะเจอเรื่องแย่ๆต่างๆนะคะ ชีวิตมันอาจจะต้องมีบททดสอบมีปัญหาเข้ามาอยู่บ้าง เพียงแต่ว่าเราอย่ากลัวอย่าลนใช้สติในการแก้ไขปัญหา บางทีปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะง่ายนิดเดียวนะคะนะแก้ไขนิดเดียว เราอาจจะมัวแต่กังวลเกินไปนะคิดเยอะไป มันก็เลยไม่เห็นทางแก้ไขปัญหานะคะ ดังนั้นนะเราจงรวบรวมสติก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆคิดไปนะก็จะทำให้คุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะอ่ะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะหาเงินเก่ง ช่วงนี้เป็นจังหวะการทำเงินที่ดีมากๆ ก็ขอให้เร่งกอบโกย เร่งทำเร่งสร้างนะก็มีดวงที่จะสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะมีดวงที่จะเป็นเศรษฐีนะที่จะมีคนนะนับหน้าถือตามากยิ่งขึ้นนะคะ ความสำเร็จนะเงินทองมันก็มาจากการลงมือทำมาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณนะยิ่งขยันยิ่งเสียเหงื่อมันก็ยิ่งเห็นความสำเร็จเห็นเงินเข้ามามันจะทุมมันจะทำให้คุณเนี่ยหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลยนะคะแล้วก็เมื่อมีโอกาสที่ดีนะเข้ามาก็ขอให้ตอบรับในทุกๆโอกาสนะคะแต่ก็ดูด้วยว่านะว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายถูกต้องหรือเปล่านะคะถ้ามันเป็นเรื่องไม่ดีเรื่องผิดศีลธรรมเนี่ยเราปฏิเสธไปจะดีกว่าอย่าเห็นแก่ผลประโยชน์อย่างเดียวนะมิฉะนั้นชีวิตจากที่กำลังมาดีๆก็อาจจะ เกิดปัญหาได้นะคะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจ ในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ